ในตอนนี้ผมเป็นเด็กน่ะ แม่บอกว่าให้ไปเป็นทหารสิจะได้เป็นนายพล หรือว่าให้บวชเรียนเข้า เพื่อที่จะได้โตไปเป็นโป๊ป ผมเลือกที่จะวาดรูปเลยได้เป็นปิกัสจู <laughs> หยอกเล่นนะครับหยอกเล่น จึงได้เป็นปิกัสโซนะครับผมเป็นศิลปินระดับโลกเลยนะครับคนนี้นะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมก็อยากจะลองเป็นศิลปินกับเขาบ้างนะคนดู เพราะงั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Build It ผมอันดับแรกเราไปดู free build กันก่อนเลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปลองแข่งกับคนอื่นนะครับอ๋อนี่ไงตรงนี้นี่สังเกตใกล้ๆนะครับผมว่าจะเป็นเหมือนเอ่อหมีอ่ะก็คือเกมนี้เนี่ยเราสามารถ create อะไรก็ได้เลยนะครับผมนะสามารถสร้างอะไรก็ได้นะครับนี่ก็เช่นกันนะเหมือนเขากำลังจะสร้างบ้านอยู่หรือเปล่าอันนี้เนี่ยคล้ายๆกับเหมือนเคยเห็นที่ญี่ปุ่น <laughs> ไอ้ที่เป็นอะไรสะพานแดงๆอ่ะผมไม่รู้เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะฮะเอ๊แต่ถ้ามองแบบถ้ามองอีกทีนึงเนี่ยมันอาจจะเป็นหอไอเฟลก็ได้นะแต่ว่า <laughs> ทำไมหอไอเฟลมันขาแปลกๆอ่ะหรือว่าเขาจะสร้างแมงมุมจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สร้างอะไรเลยก็ได้นะอาจจะแบบกูวางไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วกูก็จินตนาการฟุ้งว่าเขาจะสร้างหอไอเฟลสร้างอะไรไปเรื่อยนะครับถัดมานะครับผมคือโหมด Build Battle นั่นเองนะครับผมก็โหมดนี้เนี่ยมันจะให้เลือกหัวข้อในการสร้างศิลปะนะครับเพื่อที่จะไปแข่งกับคนอื่นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกธีมศิลปะกันต้องมารอดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมี school butterfly นะครับแล้วก็ fire truck เหรอ butterfly แล้วกันน่าจะง่ายนะโอเคก็สำหรับหัวข้อที่เราได้มันจะเป็น butterfly นะครับผมผีเสื้อโอเคผมจะทำขาผีเสื้อก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะเป็นสีดำนะครับก็เราจะเอาขาผีเสื้อให้มันเป็นงุ้มๆขึ้นแบบนี้นะเออเดี๋ยวลองลองพลิกลองพลิกพลิกซ้ายพลิกขวา พลิกขวาพลิกซ้ายอ่านี่ก็ไม่น่าเกลียดนะผมว่าก็เราก็เอาอันนี้เพิ่มไปสักนิดนึง ต้องมานั่งกลับอันนี้อ่าโอเคเราจะได้ขามาหนึ่งข้างแล้วนะครับโอเคจะต้องใช้จินตนาการนิดนึงนะครับผมผมก็จะพยายามใช้วิชาศิลปะนะครับผมที่สั่งสมมาทั้งชีวิตนะฮะในการที่จะทำเจ้าผีเสื้อตัวนี้ให้มันออกมาสมจริงที่สุดนะและแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอ่ะเฮ้ยตัวสีอะไรวะผีเสื้อ <laughs> กูลืมจริงมันคือตัวสีอะไรวะ โอเคแต่ขอหา reference นิดหนึ่งนะผีเสื้อผีเสื้อโอเคนี่ไงก็จะเป็นเอ่อสีม่วงสีชมพูนะครับนี่เลยผีเสื้อ <laughs> อืมแค่ใส่แค่นี้เข้าไปเนี่ยก็เริ่มมีเคล้าของผีเสื้อที่จะโผล่มาแล้วนะครับโอเคแล้วผมก็จะสร้างเป็นบล็อกตัวนี้นะครับผมได้เป็นสีม่วงนะ เพิ่มเข้ามาฝั่งนี้นะครับสี่เหลี่ยมหนึ่งอันนะครับนี่ให้มันหน้าใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้แม่งเหมือนหมูมากกว่าที่จะเป็นผีเสื้อด้วยซ้ำอ่ะนะบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะฮะเล็กๆก็จะเป็นลูกตาของน้องอ่ะนะโอเคแล้วเราก็เอาบล็อกเล็กๆนะครับผมมาต่อด้านล่างนะครับโอเคแล้วตอนนี้เรา <laughs> เราก็ได้หน้าของผีเสื้อแล้วนะครับผมโอ้โหเป็นเป็นเป็นผีเสื้อที่หน้าเหี้ยมากนะ โอเคแล้วเราก็จะสร้างเป็นหงอนของน้องนะฮะนี่ขยับนิดนึงนะเนี่ยเป็นหงอนของน้องโอเคปึ๊บปึ๊บอ่ามันเหมือนมดมากกว่าว่ะมันมันไม่เหมือนผีเสื้อเลยเฮ้ยโอ้ไม่น่าจะทันนะคนดูนะครับเรามีเวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะโอเคโอเคสามขาแล้วก็ <laughs> โอเคผมจะรีบสร้างปีกมันแล้วกันนะปีกผมจะเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนี่เลยเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละนะมันไม่เหมือนในนี้เลยอ่ะไม่เหมือนผีเสื้อเลยอ่ะคือเวลามันน้อยมากเว้ยจริงๆแล้วก็อ่าบิวนี้เพิ่มอีกแล้วกันนะโอเคอ่าได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับ <laughs> ประมาณนี้นี่ครับผมสำหรับเจ้าผีเสื้อนะผมขอสร้างขาก่อนสร้างขาเดี๋ยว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 จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วเพื่อนจะหมดเวลาแล้วเพื่อนอีกสิบวิน่ะนายต้องรีบแล้วโอ้ยแล้วทำไมอันนี้มันมาอย่างนี้แล้วให้ตายเถอะกูออกไม่ทันละกูไม่ทันแล้วล่ะโชคดีเนี่ยโอ้โหกูนั่งฟิปตั้งนานโอ้จบละนะฮะไม่เป็นไรถือว่าขำๆนะครับแล้วมารอดูผลงานของเพื่อนๆนะครับผมว่าผลงานอุ้ยนี่คือผีเสื้อโอ้โหสวยมากนะฮะนี่คือ <laughs> ถือว่าสวยอะเอ้ยผมว่าเฟี้ยวเลยแหละแบบว่าอันนี้ก็เป็นตัวผีเสื้อนะครับแล้วก็จะรอต้นไม้โอ้นี่ไงของกู <laughs> เราไปลองดูคอมเมนต์ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเขามีคนว้าวด้วย <laughs> นี่ก็เป็นผีเสื้อนะครับเอ้ยแต่ผมว่าแม่งเหมือนแมลงเต่าทองมากกว่าที่เป็นผีเสื้อนะ Scary Face เขาว่า <laughs> คือเมื่อกี้ไอตัวผีเสื้อผมมันน่ากลัวอะไรประมาณนี้นะคือหน้าตามันน่ากลัวมากอู้อันนี้มีพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ต้นไม้กับเจ้าตัวผีเสื้อนะตัวนี้นะครับถือว่า create นะผมให้สักกู๊ดแล้วกันนะถือว่าเฟี้ยวนะครับคือเราสามารถช่วยให้คะแนนเพื่อที่ว่าจะได้เป็นอันดับได้นะอู้อันนี้บินอยู่บนฟ้าเลยเว้ยมันเหมือนนกฟีนิกซ์มากกว่าที่จะเป็นผีเสื้อนะเพื่อนเราให้กู๊ดแล้วกันนะเฮ้ยแต่แบบถือว่าเฟี้ยวมีความ create ที่แบบว่ามันไปบินนะอยู่ข้างบนอะอึแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยเอ่อก็จะเป็นอ๋อเป็นผีเสื้อตอมอันนี้เลยนะครับเป็นผีเสื้อเอ่อตอมดอกไม้เลยนะแต่ว่าแม่งเละไปหน่อยวะให้กู๊ดพออืมนะฮะ <laughs> นี่ก็คือผีเสื้อ <laughs> โอเคแต่ผมรู้สึกว่าคนอื่นเขายังมีความคิด create อะไรอย่างนี้นะผมก็แบบมีแต่ไม่ได้เยอะมากอะคือของคนไหนเจ๋งก็เจ๋งไปเลยอ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย What's What is that ไหนคือผีเสื้อผีเสื้อมันอยู่ไหนล่ะ What <laughs> โดนหลอกละอันนี้คือไม่มีผีเสื้อละโอเคนี่ก็เป็นผีเสื้อนะครับคล้ายๆกันนะผีเสื้อกับดอกไม้นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ เฟี้ยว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 แล้วก็อันนี้โอ้กลัวเหมือนบ้านมาริโอมากกว่าที่จะเป็นเอ่อผีเสื้อนะนะฮะสำหรับอันนี้นะให้ bad ไปเลยไม่ตรงปก bad not the butterfly โอ้ อู้อันนี้สวยผมให้ legendary ไปเลยนะครับ เอ่อจริงๆอ่ะมันก็นึกออกนะเว้ยแบบผีเสื้อที่เป็นอย่างเงี้ยแต่ทำไมเวลาเราสร้างอ่ะมันเหมือนมันลนเข้าใจปะ ให้ epic แปลนี่สวยนะครับอันนี้คืออะไรเป็นผีเสื้อที่ยังไม่เสร็จดีนะผมก็ให้อันนี้แล้วกันนะ อ่าเฮ้ยเอ้าอุ้ยโอ้โหที่หนึ่งเฉย เอ้า <laughs> เอ้ยคือมันมีคนโหวตให้คะแนนผมเยอะนะครับผมนะเลยเป็นที่หนึ่งนะครับแต่ผมไม่นึกว่าผมจะเป็นที่หนึ่งอะที่หนึ่งแบบงงๆ <laughs> ก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากเล่นเกม Build It นะครับสามารถเข้าไปเล่นในเกม Roblox ได้นะครับแล้วผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ของ map นี้ไว้ที่ด้านล่าง description ด้วยนะครับผมใครอยากเล่นใครสนใจนะครับผมก็สามารถกดเข้ามาเล่นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับจริงๆแล้วน่ะการที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะแต่มันคงจะดีกว่านี้น่ะถ้าในชีวิตจริงผมเก่งแบบในเกมได้บ้าง